นี่คือแขนจับไมค์ของ Elgato Wave Mic Arm Mark II ตัวนี้นะแข็งแรงและใช้งานสะดวกมากๆ ด้านในกล่องของเขานะให้อุปกรณ์มาครบเลย ตัวแขนจับไมค์ดีไซน์สวยเรียบหรูดูแพง และรูปทรงเพรียวบาง แข็งแรงมากๆทุกคน ตัวขาหนีบโต๊ะของเขานะก็ดีไซน์กระทัดรัดมีแผ่นกันรอย สามารถใช้หนีบขอบโต๊ะได้เลย ยึดติดแน่นมากๆ และตัวแขนจับไมค์ของเขานะก็แข็งแรงสุดๆ ติดตั้งก็ง่ายแค่ใส่แบบนี้เลย ไม่ต้องล็อกอะไรแล้วง่ายมากๆ หรือยังสูงไม่พอนะ เขาก็ยังมีฐานยกสูงมาให้ด้วย สูงตั้ง 150 มิลลิเมตร การใช้งานก็สะดวกมากๆ ปรับได้อย่างอิสระเลย เราจะปรับยืดตรงแบบนี้ก็ได้เลยทุกคน ยาวมากๆ หรือจะงอแบบนี้ก็ได้ สามารถปรับหมุนได้ทุกทิศทางเลย เขายังมียางเก็บสายไฟมาให้ด้วยนะ ด้านบนของเขาเป็นช่องซ่อนสายไฟ ใส่แบบนี้เลยก็สวยแล้ว สายไฟก็จะไม่เกะกะอีกต่อไป ตัวนี้นะเขารองรับไมค์หนักๆได้ดีเลย เพราะวัสดุของเขานะเป็นโลหะแข็งแรงมากเลยทุกคน ตั้งแต่มีแขนจับไมค์ตัวนี้นะ เวลาเล่นเกมหรือสตรีมเกมนะ ปรับหมุนไปทิศทางไหนก็สะดวกมากๆ แถมยังประหยัดพื้นที่อีกด้วย ใช้งานได้ดีแข็งแรงทนทาน ใครที่กำลังมองหาแขนจับไมค์ดีๆสักตัวนะ เมจิแนะนำเลย แขนจับไมค์ Elgato Wave Mic Arm Mark II ตัวนี้นะ ตอบโจทย์มากๆ ควรต้องมีติดโต๊ะคอมไว้แล้วนะทุกคน